อีวะ
เอ้ยจีจีเลย อ่ะมากกว่าเริ่มก่อน
มาก่อนเริ่มก่อน 9
เก้าเก้า
5เริ่มก่อนเลย
เกมเริ่มก่อนจั่ว จริง ไลฟ์ไปเคสจั่วผ่านละ
โอ้ยแปลกเฮดเฉยจั่วหนึ่ง แดมทิ้ง ไลท์จั่วหนึ่ง เฮ้ยต้องจัดสักหน่อย
เอ้ยใช่ไหม
8,000
ปล่อยก่อนนะไม่มี
อุ้ยกระจกไปแล้วน้องเข้าโซเปิด7ก่อนเลยพี่6 7 7แมททิกเกอร์หมดเลยกูจะบ้า ไม่มีไม่มี
ไม่เจอนะไม่เจอนะ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอ โอ้โห bro what the hell อะไรวะน้อง
เอ้ยโมบิดี
อันนี้8,000อู้ผ่านเทิร์น
โอเค มาดา
โอ้โหเปิด7สวยจัดกู
อ่ะที่เน็กเพจ เอ้ยเน็กเพจที่โนเจ็ด เอ้ยเหมือนซัดเลย
หมื่นเข้ามาดิ
โนทิก
อุ้ยขีพลัง
ผ่านละ
ตัวหนึ่ง โหเฮีย กดเทคบัตเบรก่อนนะความตัวหนึ่งก่อน
โอเค
เทคเปิดอีก7ขึ้นมือครับ
โอเค
ข้อโซบลัส เปิด5โอ้โหเฮีย ไม่มีวะน้อง
มีเลย
โอ้โหแล้วตัวต่อหลังด้วยนะขึ้นมา เสียวๆคุยอะไร
ไม่เคลียร์
โซบลัส
สบัมบอก
เปิด5อย่างนี้ว่า10 บาทบวก5,000จากตัวน้อง
5 บาท5 บาท
10 บาทบวก5,000
ปล่อยเลยปล่อยเลยไม่
อุ้ยโนทิกเกอร์
โอ้ไม่มี
20
20ไม่มีเหมือนกันนะครับ
อุ้ย ผ่านเทิร์น
<coughs> จัว อ่ะทิ้งเกียร์สามไปอะไร ปิดโซบาหนึ่ง หยิบเกียร์สามบนมือ
โคโนเจียกดราก้อน
เอ้ยโคโนเกะ อ่ะ
พี่ขอตัดเลย โอ้ยกักเกตครับ
เอ้ย
กูกล้าทำเฮียเลย
อ่ะตัวสองจัว
ส่งตัวเอาเลยน้องชาย กดเทคโซหยิบแล้วใช่ไหมหรือว่าไม่เอา
หยิบแล้วหยิบแล้วหยิบมือแล้ว
อ๋อหยิบแล้วนะ
เอ้บนมือแม่งมีบัตรไดคนหนึ่งอยู่
ตัวแรงตัวแรง อุ้ยตัวแรง
ตัวแรงใช่ตัวแรง
ตีเปล่า
ตีข้าง <laughs> มือไม่ค่อยไหว
<laughs>
อยู่ได้ปะกูผ่านเลย
อุ้ยไม่คิวนะ จัวครับ แดม แดมโบร แดมโบร ทิ้งอะไรดี ทิ้งเลย มาเจสตี้ลอร์ดบัสเตอร์ ทิก
ที่บัตรดาสองคน
ทิ้งเลย พูดไม่ได้ อุ้ยตัวนี้ตีแรงแต่มันตีทิ้งไงเหี้ยเตะกลับใต้กองอยู่ดี ไอ้เหี้ย10 บาทบวก5,000
โอเคไม่พอ
ตีไม่เข้านี่หว่า นี่ตีก่อนเลย แวน13
ดูใครเปล่า
ดูนี้ดูนี้เลยช่างแม่ง
เฮ้ยโอเค
13
สองเกียร์ป่ะ
3 2 15แล้วตอนนี้ 15 2คริ3ได
เอ้ย 15สอง เอาชัวร์ว่ากูกลัวมากพีจี
ที่บันได บวก5,000นะตัวนี้
โอเคโอเค
โอ้โหโอ้โหคีออกข้างน้อง
ที่
บูไม่ได้นะเป็น25 2คริคอล
15,000
ผ่านเทิร์น
โอเคก็เดินจั่ว
เฮ้ยตัวเล่นพี่มาแล้ววะ
เอ้ยมาแล้ววือ
มาแล้ววะ
อ่ะทิ้ง ใส่ ทิ้งนี่ก่อนให้จั่วหนึ่ง คว่ำหนึ่ง ไปเลย <laughs> เหี้ยตีแรงเกิน
โห ตีแรงนะตัวนี้
ชาร์จหนึ่ง15
15
หมาน
อันนี้แวนยืน15
ใช่ใช่
เฮ้ยตกทิกดิ โอ้โหกระจก
กระจกนะ
ฮัลโหลโบร
เอ้ยลืมกลับก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาอะไรดีนะ
โดนเรียตัวนึง
เอาอะไรดีนะ
<coughs> อ่ะใช่หนึ่งอันนี้เห็นไปสองโอ้วิชาตะกิ
ตะกี้นะ
ตีเลย คว่ำ คนหลังกลับ อัพตี
เจ็ดแม่ที่บันได
หงายจี คนนี้บอก5
เพอร์เฟกต์การ์ดดิน้องชาย
โอเค
รอควยแล
โนทิกฟอนต์ ไม่มี
แดม
โอเคคนนี้15 20 30 30กับ13 43
อันนี้33ใช่ไหม
ตอนนี้เห็นไปสองรอบ18
18 1ทิก28
20 18 28แล้วก็คนนี้กับอันนี้ให้เป็น38ละ
บวก อ๋อ38เนาะ เท่าไหร่นะ
อันนี้33เอ้ย43 43
โอ้โหแรงที่หาย
20ฟอนต์4 30ใช่
ตกทิกดิ คิวพลัง
อยู่ไม่ได้ อันนี้กลับนะเป็นจีจี้เมื่อกี้38โอเค
อือฮึ
อ่ะจีจี้มาจะเป็น51
โอ้โหกลับไม่พอ
<coughs> โซ่สองจั่ว
อันนี้อะไรนี่
นั่นเด็กนั่นเด็ก
อ๋อเด็กใช่ไหม
อ่าใช่ โซ่สองจั่ว อ่ะห้าห้าหนึ่ง
51พี่ยืน25 25 25 35 43 43 43โอ้แรงเกินวะน้อง
ใช่ใช่ 25ใช่
ดอพลัง
โอเคผ่านแล้วพี่ชาย
โจดอ stand and draw holy shit man what I do man
ไอ้ what I do
what I do bro what I do bro ลงตัวนี้ก่อนหนึ่ง What I do bro กอนเดอร์เบดเข้าโซ
โอเคเอาไม่ได้เพิ่มเลยปะ
เปิดสามไม่ได้เพอไม่มีครับน้อง
โอเค
What I do bro Damn Damn bro ใจแม่งเหี้ย เข้าโซ ขอเปิดสามเจอ อุ้ยเฮียไม่เจอนะเกือบเกือบนะเกือบนะ
เอ้ยเกือบนะ ไอ้เชือกกระตุกนะ
สองที่บูทได้
โอเค ได้
20 บาท ตีแวน ไม่ตีเบนวัตดีไหมวะมือกี่ใบ
แปด
ตีเบนวัตเลย
ตีเป็นบอกว่า
เข้าสามได15 บวก 8 23สามไดสองที่
48สามลูก
สามลูก
สามลูก
อันนี้23 33
23 43อันนี้48นะ
สองลูก
อันนี้48นะ
สองสองสองไดเอ๊ะ
สาม สามดิ
ได้สามได
สามได้สามได้เอ้ย
จริงเปล่า
จริงอันนี้48 นะอันนี้23ไง
จริงเปล่า 23 33 43
23 33 43 53ไงเราไปสามได้ดิ
อุ้ย ออกข้าง
อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เทคคาร์บัสหนึ่ง คอสองตัวคอทับเลย
เอ้ยขอทับเลย
รสดอรสเบลโด มีดีทายบวก5,000เพราะว่าคอทับเนาะ
อ่า โอเคเป็น25 ป่ะ
เล่นนี้ 25
ไอ้เรื่องนี้ของกีด้วย
อันนี้สองคริ25
คนนี้เท่าไหร่
คนนี้20 30สองคริ
อืมไม่ได้35หรอพอพลังแล้ว
อ๋อเออ 35ด้วย
35สองขีดเอาไฟก่อนไม่มีวะ
35สองคริ
โอเวอร์
โอ้ยเฮียผ่านเทิร์น
ให้เลย
What the hell bro
จัว เอ้ยได้อยู่อ่ะทิ้งใต้เหมือนเดิม
เฮ้ยต้องปิดแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเฟดไรเดอร์
ให้ทิ้งตัวนู้นทิ้งตัวนู้นอ่ะพ่อใหญ่ปืนโตจัวหนึ่งสกิลความหนึ่ง เติน
เฮ้ยโอ้โห
<laughs> เตินเลย อ่า นี่นี่ มานี่ อ่ะถูกแล้วแค่นี้แหละแค่นี้พี่18 23มีสองใบ33
33
ใช่ใช่
<coughs> คนนี้ยืน15
ขอ
ขอ20,000
ใช่20,000โอเค
เสร็จ
กลับ ขาดโซเยอะเลยวะ งาก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวอ่ะแล้วก็ตีเลย
เท่าไหร่น้องชาย
เอาไฮโซไม่มีอะไรเลยเกียร์สามเข้าความหนึ่ง กลับ เดี๋ยวฝั่งโน้นน่าจะแรงอยู่อันนี้ก็ได้ อุ้ยอุ้ย หายจี
รับเลย
คนนี้ปัด15,000แล้วก็เสาหน้าปัดห้าให้ปัด15,000
แวนเพอร์เฟกการ์ดน้องชาย
โอเค
แรงเกินว่าน้องพี่ร้องวะ
เฮ้ยพี่ลองเลย
พี่ร้องว่าน้องพีจี พีจี
โอเคหนึ่ง สอง ยู
อุ้ย
ได้ เอาข้างนะ เอาเป็นบอท
แรงจังอ่ะ
คนนี้ปัด15,000เบสมา15 15บวก15 30บวกอีก15,000ตรงนี้45
45ขี้เดียว
45 กี่เดียว
เบนวัตเท่าไหร่
อ่า ได้ทิกหนึ่ง ไม่มีใครลงทีแป๊บหนึ่งนะ23ตอนนี้33
แรง ไอ้ที่นี่45
43 4 4 5
ขี้เดียว
เฮีย
โอ้โหโนทิก
ลูกกลับ เป็น ยังมีอยู่วะเมื่อกี้ไม่ได้ออก ไอ้เฮียได้ออกมาแล้วฮาเลย
ฮาเลยทีนี้
โอ้ขอทิกกี้ก็ได้ จะเป็นแค่41
41
41ใช่
โห
โอเค
เฮีย
พอละพอละนี่กลับ
เย็นแม่ขึ้นมือหมดแล้วเฮียโอเวอร์ไม่ต้องได้ละ จัวเลย มือกี่ใบน้องชายโหทำอะไรไม่ได้แล้ว
8ใบเหมือนเดิม
เพิ่งเตะไปหรอ
เอ้ยไอเชีย
เพิ่งเตะไปหรอน้อง โดนนะ20แวนบวก5,000
โอเวอร์ไปแล้ว
มือเหลือ3
อ่าฮะ ปล่อยก่อนไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มี
เข้าโซรีไทายเป็นวอต
บาย
เฮ้ย
โซยัน
เป็นวอตแล้วแหละ
โอเคตายตาย
23 3ได้2ขีด
เหมือนเดิม23ใช่ปะ
ใช่ครับ
อันนี้38
บวก5,000บวกหมื่นแล้วเลนนี้
อ่า
เดี๋ยวลืมพลังไอ้เหี้ย
38นะ 53 2 3ลูก
3ลูก33 43 53 3 ได้
53อันนี้ 53ใช่
โอเวอร์นะ
พี่มีคีอ่ะโอ้พี่ปาไปแล้ว
ออกข้างไปแล้ว
เอ้ยคิว
ข้างไปแล้ว
เอ้ยคิวได้
สองทิกนะ
ใช่ใช่หยิบคิวได้นะไม่ได้อยู่
ฮิวได้ฮิวก่อน สกิลคาร์บัส1พี่ดึงมา2ตัว1 2 20อันนี้เห็น3เดี๋ยวกูลืมไอ้เหี้ย ช่างแม่งเห็น3อ่ะแวน20
ผลติดเท่าไหร่เป็น3แล้ว
คนนี้10คนนี้10เห็นไป3เป็น25 25บูทหมื่น35 45 55 55 2ขี
โอเค552ขี
55 2ขีน้องเอาปากกามาจดเปล่า
<laughs> ไม่เป็นไร มีพีจีให้
ขอหมื่น
ไปก่อน อยู่ได้
อุ้ยโอ้โหโบรชิล
คุมเลย
55 2ขี
55อันนี้23 43ไม่ได้เกินดีให้พีจีเลย
อุ้ยสิ้นสุดการเทิร์นน้องชาย
เอ้ยเจ
เย้ยโดนว่ะกู
จัวเอ้ยเชี่ยจัวที่จัว
<laughs> เกือบแล้วเกือบถ่ายไปนะ
จัวหนึ่งจัวหนึ่ง
โอ้ยมันเฟดเริ่มยับเลยว่ะน้องมันไม่มีเด็กเฟดเลยว่ะ
กลับได้กอง เอ้ยจัวไม่ได้นี่จัวไม่โนเจดา ลงนี่
โหเฮียเฟดเดอร์กูจะตายนะ
ชั้นหนึ่งแรงนะตอนนี้แรงนะโซมี2
ไม่กลัวไม่กลัว
ไม่กลัวเลย คนนี้ตี23 33 43
โห43เฮีย
43 43
ขีดอกพลัง
โอ้ยเชี่ยกลับ ชึบชึบ ไม่ออก โอ้ยเชี่ยการระเบิดอ่ะตี
ระเบิด
สกิลมาก่อนในโซไม่มีเกรดหนึ่งเอาเกรดหนึ่งเข้านี่
เท่าไหร่
สองสามอ่ะหนึ่งเข้า ทีนี้ความหนึ่งกับ อัพตีนแป๊บนึงนะพี่ดูเล็กครับ ที่สองก่อน ไอ้ยีนี้ <coughs> คนเก่า18 28 28จะเรียกพีจี้มา บอก คนนี้15เด็กนาเจียนลืม <coughs> 15 20 30 40เขานี่เลยคนนี้ปัด 25
โอ้โหเฮียโคตรบ้าพลัง
คนนี้ปัด25อ่ะ ตีเลยโคตรแรง
เท่าไหร่
โอ้
แวนพี่ 25
28 36 36 46 56 66
แวนพี่ยืน25
25โอ้ยเกียร์กาสด
25 25
25นี้30,000 25 5 5 5 5 5
55
อันนี้ผม66
55
ไงวะ36 46 56แป๊บนึง เบสมัน 36 46 56 61เอง
61
61อันนี้
25 25 55
25 55 55กับ70 6 61
70 61ได้เดียว
ได้เดียวอยู่ 5 5,200ได้
แม่คุย โอ้โหไอ้เหี้ยเอาอะไรไปกะ
อ่ะ
สองได้สองได้พอ
สองได้ หนึ่ง สองสามไม่มีเลย
วายวายวาย
เอ้ยล้อลือโอเค คนนี้15 20 30 40 40คนนี้ปัด25ปัด25เป็น50,000 58ยังไม่รวมบูทดีถ้าบูทออกมา10บูทอีกมา13
โอ้โห
71
เจ็ดโอ้โหอันนี้เท่าไหร่ล่ะ
40
โอ้โหกูยืน25ไอ้เหี้ย
25
25บวก15ไปเลย
40 คอย 5,000
40 โอ้โหขอห้าพาวอ่ะกูให้5,000นะ
เฮ้ยเชียพี่ชาหน้ามีพีจีแน่เลย
พี่ชายปล่อยด้วยใจไอ้เหี้ยไม่มี
ลงนี่จีจี
ตายจีจีครับ
เออ เฮ้ยเสียงมันดัง
<laughs> โอ้ยโอนไปแรงเลยอะน้อง
อยู่ไตไปกี่รอบพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
จะหมดจีแล้วเนี่ย